สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวจะพามาเที่ยว สวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ สำโรงเกียรติอำเภออะไรนะเนี่ย อำเภอขุนหาญนะคะ น้ำตกสำโรงเกียรติอีก1 กิโลค่ะ ทางเข้าน้ำตกนะคะ ป่าดงพงไพรไทยยั่งยืน คนขาดป่าฟ้าขาดอะไรนะ <laughs> อ่านไม่ทัน <laughs> เข้าเขตแล้วนะคะลดความเร็วลดกระจก เขาจะตรวจแล้ว ที่จอดรถยนต์ที่จอดมอเตอร์ไซค์จัดไว้ให้คนละด้าน จุดตรวจคัดกรองโควิดนะคะ รุกขชาติ ป่าดงพงไพรไทยยั่งยืน โอ้ดอกอันนี้ไม่เคยเห็นนานละดอกหงอนไก่เนี่ยโอ้โหสวย
ลงรถค่อยถ่าย
โอ้นี่เป็นบ้านพักนะคะ
ลง ลง
เอาลงไปไหน
ลง เดี๋ยวที่จอดรถ
อ๋อนี่ทางเข้า บ้านพักนะคะ ลานจอดรถทางโน้นก็มี นี่ก็มี นี่ลานจอดรถ อันนี้ห้ามจอด งดเล่นน้ำอ๋อคงจะน้ำลึกอะ ช่วงนี้หน้าฝน โอ้โหเสียงน้ำตกอย่างแรงเลย งดเล่นน้ำนะคะ ประกาศนะคะ งดเล่นน้ำ ช่วงนี้น้ำเยอะ โอ้โห ขนาดยืนอยู่ตรงนี้เสียงน้ำ ป่าในเมือง เนี่ยค่ะ ป่าในเมือง สวนป่าประชารัฐ เพื่อความสุขของคนไทย สวนรุกขชาติ น้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ ทางลงนี้เหรอ อุ้ย ดูเสียงน้ำ อือหือ ลม โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ เอา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือน้ำตกปีศาจนะคะ โอ้ ทำไมน่ากลัวอย่างเงี้ย น้ำตกปีศาจ ทำไมเรียกน้ำตกปีศาจอะ อือหือ สวยมากเลย โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ มาในที่สาธารณะแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ช่วยกัน มันก็จะสกปรก มันก็จะทำให้ไม่น่าดูนะคะ ตอนนี้ขอสักการะศาลปู่ตาตะเคียนทองด้วยนะคะ สาธุ ลูกมาดีนะคะ ลูกมาถ่ายทอดให้ประชาชนได้เห็นความสวยงาม ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวกันนะคะ นี่ดอกไม้ป่าสวยมากเลย อือหือ สวยนะคะ โอ้ น่าจะเห็นนะ อ๋อ ระวังผาถล่มอ๋อตรงนี้เป็นผาเหรอ ต้นโมกมันโอ้ใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวถ่ายเลย ต้นโมกมัน อือหือ โอ้ถ้าเป็นหน้านั้นเนาะ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนาะโอ้ย แต่ว่าเราถ่ายตรงนี้ก่อน อือหือ น้ำตกสำโรงเกียรติ ชื่อเดิมน้ำตกปีศาจ อ๋อชื่อเดิมน้ำตกปีศาจ คือหน่วยปีศาจ ซึ่งได้เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณน้ำตกนี้ ในปีพ.ศ. 2519 ต่อมาในปี 2524 ได้ปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตก สำโรงเกียรติอ๋อเมื่อก่อนจะเป็น หน่วยปีศาจคือทหารนั่นเองนะคะ ที่มาที่ไปแบบนี้นี่เอง เอาเดี๋ยว เดี๋ยว อืม โอ้นู่นไงเขาอยู่ข้างล่างยังมีเลย อืม อืม เดี๋ยวดูน้ำตก อ๋อเราต้องไปถ่ายข้างล่างถึงจะเห็นน่ะ อ๋อผึ้งหลวงนะคะ อ๋อที่นี่เขาจะมานะคะ เป็นสังคมเป็นวัฏจักร นี่ค่ะต้นเนี้ยเดี๋ยวโอ้ซูมได้แค่นี้เองนี่เห็นไหมคะสองรัง ถ้าเป็นหน้าแล้งเขาจะมา ทุกกิ่งของต้นไม้จะมีแต่รังผึ้งหมดเลยนะคะเขาจะมารวมกัน อ๋อ มีสี่ชนิดด้วยกันผึ้งหลวงผึ้งนมผึ้งม้าม ระวังผึ้งโจมตี ระวังผึ้งโจมตีนะคะ ห้ามก่อกองไฟโอ้ อันนี้ต้นสมพง ต้นสมพงหรือต้นสะพงหรือต้นสมิงคำราม เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ จัดอยู่ในวง ต้นไม้อะไรเนี่ย ชอบขึ้นอยู่ตามริมน้ำหรือโขดหินใกล้น้ำนะคะ โคนต้นเป็นภูพร แผ่กว้างเปลือกสีเทาหรือสีเทาแกมน้ำตาลเหลื่อม เป็นมันใบมน ออกดอกฤดูร้อนนะคะ เนี่ยต้นผึ้งนะคะ มันจะถล่มได้ไง
มันแตก ไม่แตกออก
โอ้แต่ก้อนหินมันใหญ่ขนาดนี้มันจะถล่มได้ไง
ตรงนั้น
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นน้ำตกตรงนั้นเลย
มา
มีมะละกอด้วยนะคะ มะละกอขึ้นตามธรรมชาตินะคะเนี่ย โอ้ต้นสูงมากเลย โอ้ มันสูงมาจากนู่นเลย เดี๋ยวเราจะแวะมาทางนี้ ทางลงน้ำตกข้างล่าง อ๋อ อยู่ทางนี้เอง อ๋อ ไม่น่าล่ะ เขาถึงไม่อยากให้คนไปยืนอยู่ตรงนั้นหน้าผา กลัวตก ต้องให้ลงมาทางนี้ อันนี้อะไรอ่ะ สวยจังเลย โอ้ ต้นอะไรเนี่ย โอ้โห สวยจังเลย อือหือ สวยมาก
มันลงได้ข้างล่างเนี่ยมันสวย
สวยจังเลย
มาค่ะ มันเป็นบันไดมันไม่ได้มันแค่ลงตรงนี้ยากเฉยๆ
บอกว่าเรื่อง
ป่าเครื่อง
มันสั่นมาหันมาหัน
นึกว่าจะลูก
นี่ นางนั่น
พี่เอิญระวังนะลูก
โอ้โห ทางลงเขา
แม่ก็จะโมงลูก แม่จับเดี๋ยวพี่กิ่งไหลลง ว่า
ทางลงเขา ทางลงเขา แล้วดีนะมีบันได โอ้โห คุ้มเลยเนี่ย อู้หูบันได
มองข้าว ถ้ากันได้ เป็นคนดีหรอเออ ตะโกนเป็นแรก
อ๋อ อือหือ
ความมันสูงไม่ผ่าน
อือหือ อืม ดูตรงหน้าผานี่ แต่เราลงไปถ่ายหน้าผาเลย โอ้โห หน้าผา อ๋อ หน้าผาที่เรายืนน่ะ อ๋อ กลัวมันแตกตรงนี้นี่เอง อ๋อ อ๋อ มัน เมื่อกี้เรายืนอยู่ข้างบนตรงนู้นนะคะ อืม ลื่น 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 ลื่นมาก โอ้โห อือหือ เนี่ยเหรอ โอ้ต้นไม้เยอะเลยอ่ะ ต้นไม้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห ต้นไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห อืม อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อืม สวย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  อืม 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 โอ้ยสูง นี่เขียวอ่ะ นี่รากอ่ะรากต้นไม้ นี่นะ อืม ต้นไม้ ต้นกล้วยไม้เต็มเลย เนี่ยเนาะ กล้วยไม้เต็มเลยอะ ถ้าออกดอกสีอะไรอ่ะ อ๋อ ต้นนี้นะคะ ต้นที่ผึ้งชอบมาทำรัง นี่เห็นแต่ต้น เห็นแต่โคนมันนะคะเนี่ย ต้นเนี้ย พอถึงหน้าแล้งจะเต็มเลยนะคะ เป็นร้อยๆรังเลย ผึ้งห้าชนิดนะคะ จะมารวมกันที่นี่หมดเลย เขาไม่ให้เด็กเข้า YouTube ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ คลิปหน้าจะมีสิ่งดีๆมาให้ดูอีกนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย